เมนูร้านค้า ข้อมูลร้านค้า ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลสถานะ แพ็กเกจ วันเริ่มต้น วันหมดอายุ สถานะแสดงสินค้าที่ตลาด ส่วนที่สอง ข้อมูลทั่วไป ชื่อร้านค้า รายละเอียดร้านค้า ข้อความนี้จะแสดงที่เมนูเกี่ยวกับเรา ควรมีอย่างน้อย สามร้อย คำ โลโก้ร้านค้า ภาพควรมีขนาด สองร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยห้าสิบ พิกเซล นามสกุลไฟล์ ควรเป็น เจ พี จี เจ เปก ซิป และ พี เอ็น จี กดเลือกรูปภาพโลโก้ เลือกหมวดหมู่ร้านค้า ประเภทสินค้าที่ขาย เวลาที่ให้บริการของร้านค้า โซเชียลต่างๆ ข้อมูลนโยบาย หากไม่มีให้ใส่ขีด นโยบายการขายสินค้า การส่งคืนสินค้า หากไม่มีให้ใส่ขีด ข้อมูลการติดต่อ ให้ท่านใส่ให้ครบทุกช่อง เมื่อใส่ครบแล้ว ระบบจะขึ้นเครื่องหมายถูก ข้อมูลทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หากท่านไม่มีให้ใส่ขีด กดบันทึกข้อมูล และกดตกลง